ครับกับซิแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวนะครับเป็นงานเลี่ยมพระ กรอบทองนะครับผ่าหวายหุ้มนะแกะลายนะฮะแล้วก็ มีบ่านะแกะลายเช่นกัน หัวจุกกลมนะแกะลายไม่ได้นะเพราะว่าทางร้านผมนี่ไม่ได้ใช้ทองต่ำทำนะใช้ทองสูงทำนะมันจะนิ่ม แล้วปัญหาคือทุกๆครั้งที่ร้านผม แกะลายเสร็จแล้วนะทางร้านก็จะ เป่าไฟนะครับเพื่อเอางานออกจากการแกะ ถ้าเป่าละถ้าสมมุติเราแกะเต็มๆเนี่ย ก่อนจะแกะสำหรับอันเนี้ยมัน เลยต้องเป็นกลมเงาอย่างเดียวถ้าเป็นกลมลายเนี่ย พอแกะเสร็จแล้วเป่าไฟไปเนี่ยลายมันจะเบลอนะมันจะเสีย ก็เลยทำได้แค่กลมนะ ก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ งานแบบนี้ลูกค้าประจำนะฮะเขาจะเอาแบบมาแล้วให้เราทำนะตอนแรกเราก็ทำไม่ค่อยโอเคตอนนี้เราก็ทำออกมาได้เหมือนที่เขาส่งมานะฮะ รู้สึกอันนี้เขาทำไปแล้วแล้วเขาอยากจะได้แบบเดิมนะเข้าชุดโดยการ เขาบอกว่าให้เพิ่มตรงนี้ให้มันดูมีมิติเป็นบ่าหน่อยด้วยความที่ครั้งที่แล้วเรากลัวน้ำหนักมันจะเยอะ เราก็ดันไปทำตรงนี้บางไปนิดนึงครับอันนี้เขาบอกให้ตัวบ่าเนี่ยมีน้ำหนักเพราะมองไกลๆมันจะดูเหมือนมีบ่ายกขึ้นมานิดนึงนะเราก็จัดให้นะครับ ก็เพิ่มน้ำหนักนิดนึงลูกค้าโอเคอยู่แล้วนะครับ ส่วนความแตกต่างของ งานหุ้มผ่าหวายขัดงานเงาธรรมดาแกะลายธรรมดาก็จะมาเป็นแกะลายค่อนข้างเยอะนะครับในแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ หุ้มตรงนี้นะฮะ หุ้มมันจะเป็นเหมือนลายมันจะเป็นเหมือนผ่าหวายยกขึ้นมาเป็นสองชิ้นนะครับ แล้วก็เอาเนี่ยครอบลงไปแล้วก็เอาหัวกลมๆครอบลงไปแล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้นะครับ โดยแล้วก็ใส่ทองลงไปแบบนี้แล้วก็จะหมุนได้นะครับ เนื่องจากทองมันนิ่มนะมันก็จะหมุนได้ไม่หมุนได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหมุนบ่อยๆมันก็จะค่อนข้างก๊อกแก๊กง่ายกว่าพวกกรอบเปอร์เซ็นต์ต่ำนะกรอบที่เป็นกรอบ90ลงไปเนี่ยมันก็จะแข็งกว่านี้นะฮะ แต่อันนี้พอเป็นกรอบ965มันก็จะนิ่มนะครับค่อนข้างจะเซนซิทีฟหน่อยนะแต่ลูกค้าเขาเลี่ยมไว้ เขาไว้เป็นชุดของเขานะเขาก็จะใส่นานๆทีสลับไปสลับมาก็อย่างนั้นไม่มีปัญหานะ อันนี้กรอบอันนี้ใช้ทองไปประมาณ 4.48 กรัมนะถือว่าไม่เยอะนะเลี่ยม4องค์เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ตัวเหรียญจะมีต่างไซส์กันนิดๆหน่อยๆนะฮะ อันนี้จะใช้ทองไม่เยอะ 4.48 กรัมนะครับ แบบทุกอย่างลูกค้าเลือกมาผมก็จัดให้เหมือนกันหมดนะครับตรงนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเหรียญเป็นใช้อันนี้ใช้ทองอยู่ 4.48 นะครับแล้วก็เหรียญเป็นเหรียญจำปีใหญ่นะหลวงพ่อโสธรนะหลังท้าวเวสสุวรรณโณนะรุ่นเนื้อเงินนะรุ่นลาภผลพูนทวีสยบภัยปรีพินาศนะวัดจุฬามณีนะครับ อะไรพวกดีเทลรายละเอียดของชื่อวัดอยู่แถวนี้หมดเลยนะครับ หาไม่ยากนะครับข้อมูลนะครับเนื้อเงินนะครับ ประมาณนี้สำหรับงานชิ้นนี้นะครับภาพนิ่งภาพใหม่งานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปนะครับ ส่วนท่านใดนะเห็นงานชิ้นนี้แล้วอยากทำงานลักษณะแบบนี้นะ